สวัสดีครับ Shore fishing songkla นะครับ อยู่กับผมลุงโอ วันนี้ก็มีโอกาส ดีนะครับ มีเวลาว่างหน่อยหนึ่งนะครับ เอาเจ้าตัวนี้มาให้ชมกันนะครับ นี่นะฮะ นี่ แบบไดอะแกรมครับ แผ่นซิม <coughs> การ์ดใบประกันนะครับ <coughs> กล่องเป็นของ Mark สอง แต่ตัวรอก ตัวรอกเป็นเบอร์ Mark หนึ่งนะครับ Mark หนึ่ง Mark วันนะครับ ก็แล้วแต่ แล้วแต่จะเรียกนะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์สามพันนะครับ ลูกห้าบวกหนึ่งรอบหกจุดสองนะครับ แล้วก็ น้ำหนักนะครับ เดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูนะครับ ด้วยตาชั่ง ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ได้น้ำหนัก สามสามสี่นะครับ รอก ถือว่าสวยมากเลยนะครับ นี่มีรอยนิดหน่อยตรงนี้นะครับ ตรงโครเมียมนี่ครับ นอกนั้นก็ ไม่ไม่เห็นนะฮะ รอยตรงจุดอื่นนี่แทบจะไม่เห็นเลยนะครับ ตัวนี้จะไม่มี ปุ่มปิดเปิดลูกปืนกันกลับนะครับ ตรงนี้ นะ Mark Mark หนึ่ง Mark One นี้จะไม่ทำมานะครับ ส่วนตัวผมมองว่าเป็นข้อดีนะครับ เพราะอะไร เพราะเวลาเราไปตก ปลาตามแนวชายฝั่งหรือลงเรือแคส แคสข้างเกาะหรือไปหย่อนข้างเรือไปจิกไป ตกปลาหน้าดินอะไรพวกนี้ เวลาคลื่นมันซัดเข้ามานะครับ โอกาสที่น้ำจะเข้าห้องเครื่อง เข้าไปข้างในในเฟืองหรือเข้าไป ในตัวลูกปืนกันกลับของเราเนี่ยครับ ลดโอกาสที่น้ำจะเข้าตรงนี้ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ แต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบนะ ครับ สำหรับตัวนี้นะครับหย่อนข้างเรือได้นะครับ ตีชายฝั่งได้ แคสได้นะครับ แคสข้างเกาะนะครับ กระมงนะครับ สำหรับคนที่ชอบ แคสกระมงนะครับ ตัวนี้ พี หนึ่งจุดห้า พี สอง นะครับ ทนแน่นอนครับ ทางเพนนะครับ จากค่ายเพนตัวนี้ลอกสวยมากเลย นะครับ ครับ เสียงใสๆเลยนะครับ โอเค ครับตัวสีดำด้านนะครับ คาดด้วย ตัวหนังสือสีแดงนะครับ คาดด้วยอักษรสีแดงสวยดุนะครับนี่ โอเค นะครับ ถ้าเกิด ผิดถูกยังไงก็ คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ ในบ้านมาแล้วขออนุญาตยุติคลิปไปแค่นี้ก่อนนะครับ โอเคไปเลยบ๊ายบาย